สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับผม วันนี้เราทำแบบฝึกหัดกันนะครับนะเล่มนี้นะครับแบบฝึกหัดหน้าที่5 6 7นะครับนักเรียนนะนักเรียนดูแล้วนักเรียนก็นำแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับเราก็เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเนาะครับนักเรียนเปิดดูหน้าที่5เลยนะครับหน้าที่5นะครับฟันและช่องปากของเรานะครับ1เขาบอกว่าอ่านนิทานแล้วตอบคำถามลูกอ่านนิทานแล้วตอบคำถามนะครับเรื่องความฝันกับฟันที่หายไปนักเรียนเห็นไหมนะนักเรียนตามครูไปเลยนะครับ นะเรื่องราวมีอยู่ว่าต้นกล้าชอบกินช็อกโกแลตก่อนเข้านอนเสมอ และมักเข้านอนโดยไม่แปรงฟันคืนหนึ่งต้นกล้าหลับ เขาฝันว่าถูกฝูงแมลงหน้าตาประหลาดบินไล่ตาม ฉันจะกินฟันของเธอ เอาฟันมาให้ฉันกินซะดีๆนะครับต้นกล้าตกใจตื่นแต่เมื่อรู้ว่าเป็นเพียงความฝันเขาก็นอนหลับจนถึงเช้าเลยนะครับต้นกล้าตื่นเช้าไปโรงเรียนและเล่า และเล่นกับเพื่อนนะครับเมื่อต้นกล้าอ้าปากหัวเราะเพื่อนก็ทักว่า นั่นฟันเธอผุนี่นา ฟันหายไปตั้งหลายซี่ ต้นกล้าได้ยินอย่างนั้นจึงคิดว่าฝันที่ หาย ต้นกล้าได้ยินอย่างนั้นนะครับก็คิดว่าฟันที่หายไปเนี่ยของเขาเนี่ยต้องถูกแมลงในฝันกินไปแล้วแน่ๆเลยนะกินไปแน่ๆเลยนะแล้วมาดูคำถาม นะคำถามว่าถามว่าสาเหตุที่ต้นกล้าฟันผุเพราะอะไรลูก เพราะอะไร สาเหตุที่ต้นกล้าฟันผุเพราะกินช็อกโกแลตก่อนนอนแล้วไม่แปรงฟันนะครับนักเรียนเขียนไปเลยนะนักเรียนเขียนไปเลยนะกินช็อกโกแลตก่อนนอนและไม่แปรงฟันเห็นไหมบอกว่าต้นกล้าชอบแอบกินช็อกโกแลตก่อนนอนเสมอและมักเข้านอนโดยไม่แปรงฟันอันนี้คือเป็นสาเหตุนะที่ทำให้ฟันผุนะ อ้าวมาดูต่อนะครับเราทำอย่างไรให้ฟันไม่ผุเหมือนต้นกล้า เราต้องทำไงลูก กินขนมหวานให้น้อยลงนะครับแล้วก็แปรงฟันทุกวันนะครับนะหลังรับประทานอาหารกินแปรงฟันทุกครั้งยิ่งดีนะครับผมนะเขียนลงไปนะครับเขียนลงไปนะครับ ข้อที่3นะครับนักเรียนมีวิธีการดูแลรักษาฟันอย่างไรนะนักเรียนมีวิธีการดูแลรักษาฟันยังไงลูก คือแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีนะเขียนลงไปแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธีอ้าวคราวนี้เปิดหน้าต่อไปโอ้โห ข้อที่2หน้าที่6เนี่ยนะเขาบอกว่า เขียนบอกขั้นตอนการแปรงฟันจากภาพนะนักเรียนดูหนังสือควบคู่ไปด้วยก็ได้นะครับนะหนังสือนะ เขียนขั้นตอนการแปรงฟันจากภาพนักเรียนดูภาพแรกมีเด็กผู้หญิงนะครับแล้วก็มียาสีฟันมีแปรงสีฟันขั้นตอนที่1เขาทำอะไรลูก ขั้นตอนที่1นะครับก็คือบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันนะครับบีบยาสีฟันแปรงใส่ บีบยาสีฟัน ใส่แปรงสีฟันนะครับนักเรียนเขียนลงไปนะขั้นตอนที่2ทำไงลูกเห็นไหมมีปากเรามีแปรงเข้าไปในช่องปากคืออะไรลูก แปรงฟันให้ครบทุกซี่นะครับทั้ง32ซี่นะครับฟันใครฟันน้ำนมมี20ซี่ใช่ไหมนะเราก็ต้องแปรงฟันให้ครบทุกซี่ในช่องปากนะเมื่อแปรงฟันครบทุกซี่แล้วขั้นตอนที่3คืออะไรลูก แอบลิ้นมาแล้วแปรงคืออะไรลูก แปรงลิ้นนะครับขั้นตอนที่3ก็คือแปรงลิ้นนักเรียนเขียนไปแปรงลิ้นนั่นเองขั้นตอนที่4นะครับเห็นไหมครับมีน้ำแล้วนะมีน้ำมีแก้วน้ำนะครับก็คือขั้นตอนการบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะครับมีแค่นี้เองนะเรียนเขียนลงไปนะครับเรียนเขียนลงไปนะ1บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟัน2แปรงฟันให้ครบทุกซี่3แปรงลิ้น4บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะ อันนี้เราเรียนพื้นๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปลึกกันตอนป.2 ต่ออีกนะครับ อ้าว หน้าที่6เรียบร้อยนะครับนักเรียนมาดูหน้าที่7นะครับเรามาดูหน้าที่7กันต่อนะครับนะหน้าที่7นะครับข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าดูภาพแล้วเขียนชื่อชนิดของฟันนะครับและวิธีการแปรงฟันลูกนะนักเรียนดูภาพนะครับนะเห็นไหมครับมีฟันรูปฟันมาให้นะเราจะมีหมายเลขมาให้1 2 3และ4นะครับนักเรียนมาดูหมายเลข1หมายเลข1คืออะไรลูก ไอ้1คืออะไร ฟันบนนะครับนักเรียนเขียนไปเลยฟันบนวิธี การแปรงนะครับคืออะไรลูก การแปรงฟันบนนะครับนักเรียนนะครับจะต้อง วางแปรง หงายขึ้นแล้วปัดลงนะครับในลักษณะนี้นะลูก นะวางแปรงหงายขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วอัดลง นะ วางแปรงหงายขึ้นนะคะอยากลงนะคะแล้วปัดลง นี่ฮะในลักษณะนี้นะลูกนะ วางแปรงหงายขึ้นแล้วปัดลงนะครับ อันนี้คือการแปรง ฟันบนนะครับ นะแปรงฟันบนนะครับนักเรียนเขียนลงไปเลยนะ หงายแปรงขึ้นแล้วปัดลงนะครับนะมาดูหมายเลข2ลูก หมายเลข2ตรงข้ามกับหมายเลข1เลยอันนี้ฟันบนหมายเลข2คืออะไรลูก ฟันล่างนะครับนักเรียนเขียนไปฟันล่างนะ วิธีการแปรงนะครับก็คือคว่ำแปรงลงแล้วปัดขึ้นนะนี่ดูแปรงลูกนะคว่ำแปรงลง แล้วอัดขึ้น อย่างนี้นะครับคว่ำแปรงลงแล้วอัดขึ้น นะคว่ำแปรงลงแล้วอัดขึ้น นะในลักษณะนี้นะครับ มาดูหมายเลข3ลูก หมายเลข3คือ ฟันด้านบดเคี้ยวนะครับฟันด้านบดเคี้ยวนะครับเนี่ยเห็นไหมฟันด้านบดเคี้ยวก็คือ อะไรนะครับคือฟันกรามนะฟันกรามแปลยังไงลูกฟันกรามนะครับวางแปรงบนตัวฟันแล้วถูไปมา ดูนะวางแปรงบนตัวฟันแล้วถูไปมาลูกอ่าง อาเหออา อะ อาอ่างอาอา อะ ฮะทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับนะ มาดูหมายเลข4หมายเลข4นะครับคือลิ้น นะเห็นไหม ลิ้นนะครับทุกคนต้องมีลิ้นนะครับ หมายเลข4คือลิ้นวิธีการแปลงลิ้นแปลงไงลูกนะวางแปรงกลางลิ้นแล้วปัดตามความยาว วางแปรงตามกลางลิ้นก็คือ เห็นไหมครับนะวางแปรงกลางลิ้นแล้วปัดลงปัดตามความยาวของลิ้นนะครับปัดออกปัดออกปัดออกนะครับ นะ โอเคนะครับนะวันนี้นะครับเราก็มาทำแบบฝึกหัดกัน3หน้านะครับนะเบาๆนะจิ๊บๆพวกเราทำได้อยู่แล้วนะครับพวกเราเก่งนะครับนะก็คุณครูนิกก็วันนี้นะครับก็ให้พวกเราทำ3หน้าเนาะหน้าที่5 6และ7นะครับเมื่อนักเรียนนะครับทำเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับส่งงานครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับตาม QR code ที่คุณครูขึ้นนี้นะครับนะ QR code ขึ้นนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ในกลุ่มของห้องอีกทีเนาะนะ QR code นะครับ นักเรียนทำนะครับหน้าที่5 6และ7นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับนักเรียนให้ผู้ปกครองถ่าย หน้าที่ทำนะครับหน้าที่5 6 7นะ1 2 3เนี่ยเราทำไปแล้ว1 2 3 4นะถ่ายมาด้วยเพราะครูยังไม่ได้ตรวจนะ หน้าที่2 3และ4 5 6และ7นะครับนักเรียนถ่ายมาเลยนะครับ7หน้านะฮะทีเดียวแล้วส่งมานะครับเมื่อครบ7หน้านี้เราก็จะจบบทกันพอดีเอายังนะอีกหน่อยหนึ่งนะ7หน้านะครับถ่ายมานะครับแล้วคุณครูก็จะเช็คนะว่าใครจะส่งทำแล้วบ้างไม่ทำแล้วบ้างนะครับนะ ก็เรียนอยู่บ้านนะครับก็ดูแลสุขภาพให้ตัวเองให้ดีนะครับตั้งใจเรียนนะเรียนออนไลน์ก็อยู่บ้านก็สามารถเรียนได้นะอยู่ที่นักเรียนว่านักเรียนจะใส่ใจแค่ไหนเนาะนะอยากให้นักเรียนทุกคนนะใส่ใจในการเรียนด้วยนะครับนะงานนะครับถ้านักเรียนไม่ทำนักเรียนจะไปดินพอกหางหมูนะครับเพราะเราคุณครูก็ตามหนูยากเนาะแล้วคุณครูหนูก็ต้องพยายามทำนะครับคุณครูก็พยายามอยากให้เราได้ความรู้ไปนะครับนะจะได้มีความรู้ในใช้ในวันต่อๆไปนะครับวันนี้นะคุณนี้ก็ขอ ลานักเรียนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย